จะได้ชี้แจงนะครับเอาเรื่องทั่วๆไปก่อนนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยแรงมากถ้าจังหวัดยะลามีผู้ติดเชื้อสูงอยู่ขนาดนี้นะครับคงอีกนานเลยครับที่เราจะกลับมาเรียนเหมือนเดิมได้นะครับตอนนี้เราก็เออจะต้องอยู่กับระบบการเรียนแบบออนไลน์ไปอีกนานแล้วคือไม่รู้จะทำไงนะครับถ้าเราไม่ไม่เดินหน้ามันก็จะอยู่กับที่แล้วก็ทีนี้มันช่วงโควิดด้วยไม่รู้จะทำไงนะครับก็เลยเอาเอางี้ดีกว่ามาเป็นคาบ Home Room เลยดีกว่าได้ได้คุยกันว่าปัญหาต่างๆมันเป็นเพราะอะไรเออผลผลสะท้อนมาจากผมไปถามอาจารย์หลายๆท่านที่สอนหลายๆวิชาอย่างเช่นอาจารย์เกื้อกูลในแผนกหรืออาจารย์สุวิทย์ถามว่าเออเด็กปวชหนึ่งเนี่ยเข้าไปเรียนบ้างไหมอาจารย์ก็บอกว่าไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ก็เห็นเราเข้าไปทำงานส่งบางคนก็ทำไอ้คนที่ทำคงไม่มีปัญหาอะไรแต่บางคนเนี่ยไม่เคยทำเลยนะครับไม่ติดต่อครูผู้สอนเลยแล้วทีนี้มันจะเกิดปัญหาว่าถ้าเราไม่ขาดการติดต่อระหว่างครูผู้สอนเนี่ยในช่วงจังหวะเนี่ยเดือนนึงแล้วที่เราเรียนระบบออนไลน์เนี่ยมันจะแล้วเราทำอะไรกันอยู่ก็เลยต้องเรียกพวกเรามาคุยกันนี้ว่าต้องหาว่าวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆในการเรียนการสอนมีทั้งหมดเท่าไหร่
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ประชุมประชุมใหญ่เลยวันนี้เพราะว่าถ้าไม่ไม่มีการประชุมอย่างนี้ครับเราเราจะไม่ได้โต้ตอบสนทนากันเลยหนึ่งก็คือกิตติวินสองคือนันทพัฒน์สามประยุทธ์สี่สถาพรห้าอับดุลอากิมมีนาซียะแล้วก็มีพานุเทพมีสุรดิตมีกระชพลมีนาซีฟะอ๋อไม่รู้ว่าเข้ายังไงอ้าวละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้นะครับตอนนี้นับว่าหนึ่งในห้องเรียนผมเช็คชื่อเลยนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีการติดต่ออย่างนี้มันไม่ได้ที่จริงวันนี้บอกเลยว่ามันเป็นวิชาลูกเสือจะต้องมาทำการเช็คคุณก่อนว่าคุณที่สามารถติดต่อผมได้ตลอดเวลามีใครบ้างกี่คนไม่นั้นผมจะไม่รู้เลยว่าคุณเดี๋ยวผมเรียกให้คุณขานชื่อนะครับตามเลขที่นะครับแล้วคนที่ผมไม่สามารถติดต่อได้ผมจะโทรประสานหาผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันก่อนเนี่ยที่ที่แล้วเนี่ยวันศุกร์เนี่ยผมโทรทุกคนบางผู้ปกครองบางคนก็รับถ้าผู้ปกครองไม่รับผมโทรหาโดยตรงบางคนก็ไม่รับทั้งคู่ผมก็ไม่รู้ทำไงนะครับโทรหากันเลยนะครับบอกว่าต้องตามกันมาว่าเราเราได้รู้ปัญหากันนาซีฟ้าครับเมื่อกี้เห็นอยู่นาซีฟ้าอยู่ไหมอ๋อนาซีฟ้าอยู่นะนี่สยุตีผมเพิ่งดึงเข้าห้องครับบ้านอยู่นางตาผมโทรไปประสานกับผู้ปกครองแล้วก็ดึงมาเข้าห้องต่อไปวิชาภาษาไทยพื้นฐานอาจารย์ธีรวดีเป็นอาจารย์ใหม่นะครับเพิ่งย้ายมาอาจารย์ให้อะไรไว้บ้างครับอาจารย์ธีรวดีวิชาภาษาไทยนี่กู
สวัสดีครับอาจารย์ ภาษาไทยให้ไหมครับอาจารย์เคยให้งานไว้แล้วก็ส่งในไลน์กลุ่ม
ให้ อ๋อโอเคได้ไม่มีปัญหา
ไม่ก็ส่วนตัว
ต่อไปวิชาทฤษฎีเครื่องมือกลของอาจารย์สุวิทย์เป็นไงบ้างคุยอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ มีอยู่ครับ ใช่ครับอาจารย์สอนสอนสอนอยู่ครับ
อ่าโอเค เออโอเคไม่มีปัญหาต่อไปวิชางานฝึกฝีมืออาจารย์สิริพงศ์เป็นวิชาตะไบเป็นการอาจารย์ให้งานยัง
อันนี้ผม อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่มีกลุ่ม
อาจารย์ยังไม่ให้งานค่ะ
ไม่ให้
ให้เป็น
ผม
งาน
แบบฝึกหัดมาครับ
ไม่มีกลุ่มให้เป็นแบบฝึก
อ๋อแบบฝึกงาน
อ๋อแบบฝึกหัดค่ะ
อ่าโอเคครับไม่เป็นไร
ใช่ครับที่กดจะที่
อ่าต่อไปวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตจริง
อันนี้เรียนทุกวัน
เรียนทุกวันเลย
เรียนเกือบทุกวันเกือบทุกวันเลยอาจารย์
ไอ้เหี้ย <laughs> เออแสดงว่าอาจารย์เขาดูแลดี
ใช่ ดุด้วยอาจารย์ยกนิ้วให้เลยคุมเด็กยกนิ้วให้เลยครับ
เออ อาจารย์ชื่ออะไรวะเดี๋ยวดูที่อาจารย์ซูไฮมีอ่าใช่ใช่อาจารย์ซูไฮมีโอเคแกแกเอาจริงเอาจังอยู่โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับได้แล้วถือว่าได้เจออาจารย์ประจำวิชาถ้าเราไม่เจอยังไงถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อประสานงานมาได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะคอยไปประสานงานกับครูประจำวิชาแต่ละวิชาทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเหนื่อยเหนื่อยกับไอ้นี่ดูสถานการณ์โควิดวันนี้ครับเห็นแล้วเหนื่อยวันนี้ติดเชื้อหนึ่งร้อยหกสิบรายใหม่นะเสียชีวิตเพิ่มมาสามทั้งจังหวัดยะลายี่สิบสองคนแล้วก็อำเภอเมืองอำเภอเมืองตอนนี้เฉพาะวันนี้วันเดียวครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อีกครับไม่ได้กลับมาเรียนระบบปกติแน่นอนผมบอกเลยเลยว่าไม่มีใครกล้าเปิดหรอกครับเทอมนี้ทั้งเทอมผมไม่แน่ใจว่าคุณจะอยู่กับระบบการเรียนออนไลน์ไปตั้งเทอมไหมเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันหนักมากถ้าเราไม่คุยกันเนี่ยเราจะไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วก็ไม่มีอะไรที่ไปเอาความรู้ไปใส่ในหัวตอนนี้คือปัญหาว่าครูทำอะไรจะสอนยังไงกับเด็กให้เด็กมีความรู้จะถามว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการเรียนบ้างแป๊บหนึ่ง
สุวิทย์ไหมอาจารย์ถ้าจำ อ๋อ ใช่ครับ
หนูค่ะ
โอ้โห หนูใช่ไหมหนูมีปัญหาอะไรครับ
โทรศัพท์หนูมันมีปัญหาค่ะด้วยสเปคเครื่องของมันมันเป็นรุ่นเก่าค่ะ
มันเป็นรุ่นเก่าเออมันเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมถ้าเป็นรุ่นเก่าอยู่อีกตอนนี้มีวิธีการแก้อยู่วิธีวิธีการเดียวก็คือผมต้องจัดหาโทรศัพท์ให้คุณในราคาที่ถูกๆเครื่อง สองสามพัน เนี่ยเดี๋ยวผมจัดหาให้สิ้นเดือนนี้เอาไหม
อืมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองถามญาติอีกทีก็ได้ค่ะเผื่ออาจจะมี
นาซีฟะนะครับตอนนี้คือทำงานนอกเวลาด้วยใช่ไหมทำงานเห็นขายขายของในตลาดสดใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานเพราะว่าหนูอยู่พื้นที่เสี่ยงค่ะ
ก็เลยถูกกักตัวใช่
ใช่ค่ะ
เออคือตอนนี้มันเป็นเป็นปัญหาปัญหาทั้งหมดแล้วฮะเออคนอื่นมีอะไรบ้างครับเรื่องที่จะเรียนออนไลน์เนี่ยเพราะว่าเราต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกนานงานที่ครูสั่งมันเยอะไหม
เน็ต เน็ตเน็ตเน็ตไม่ดีครับเน็ตไม่ดีเน็ตผมไม่ดีครับ
เน็ตไม่ดีเน็ตเน็ตไม่ดีเนี่ยต้องโทษองค์การอย่างเดียวครับผมทำเป็นเนื้อหาสรุปยอดแล้วก็ผมเอาไปโพสต์อีกครั้งหนึ่งใน
เน็ต
YouTube แล้วคุณก็ไปตามอ่านย้อนหลังใน YouTube แล้วกันแต่ว่าเราเวลาเราเราสนทนาโต้ตอบออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับแบบ real time ก็คือหมายความว่าเราคุยกันคุยกันแบบ real time เนี่ยมันจะมีการกระตุกของสัญญาณอินเทอร์เน็ตคือจะสรุปว่าใครที่ยังเข้ากลุ่มไลน์ไม่ได้ของอาจารย์แต่ละคนที่ยังไม่ส่งงานนะครับให้คุณตามในกลุ่มไลน์แล้วคุณก็ไปถามเพื่อนใครส่งแล้วบ้างใครทำแล้วบ้างผมวันที่ผมนัดเอาหนังสือบางคนยังไม่มาเอาหนังสือและไม่มีอะไรเลยตอนนี้บางคนวันนั้นถูกกักตัวไม่สามารถไปเอาหนังสือได้ไม่ได้หนังสือสักเล่มหนึ่งอย่าให้ผมทำไงถ้าคุณจะเอาหนังสือจริงๆนัดกันวันเอาเป็นวันไหนวันวันศุกร์ช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงนัดกันเจอที่แผนกผมจะเข้าไปที่แผนกแล้วเอาหนังสือให้คุณต่างคนต่างใส่แมสกันคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาหนังสือเสร็จกลับบ้านเลย
มีมีบางคนที่ยังยังได้หนังสือไม่ครบค่ะ
ไปไม่ทันไปอีกวันหนึ่งมันจัดหนังสือยากแต่หนังสือในแผนกนี่ผมจัดให้ได้นะครับเพื่อจะให้มีงานส่งครูแล้วพยายามติดต่อครูผู้สอนนะครับอย่าอย่าอยู่นิ่งๆนะครับถ้าคุณอยู่นิ่งๆคุณจะไม่ได้อะไรเลยคุณต้องพยายามติดต่อครูผู้สอนเออครึ่งชั่วโมงในการ
ตกลงไปเอาหนังสือ วันศุกร์ใช่ไหมครับ
อ่าบ่ายโมงก็ได้บ่ายโมงนัดบ่ายโมงตรงให้ไปที่แผนกผมเอาหนังสือเตรียมไว้ที่แผนกหนังสือที่ผมจัดหาได้
แล้วผมต้องเดินทางจากเบตงอ่ะ
อ่าถ้าอยู่เบตงมันไม่ได้เออถ้าอยู่จากเบตงนี่ไม่ได้
เคอรี่ไหมอาจารย์
ส่งพัสดุไปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแฟกซ์ส่ง
ลองส่ง
หนังสือตอนนี้มีถ้าผมไม่เอาพรุ่งนี้ได้ประมาณน่าจะห้าหกเล่มแหละนี่นี่วิชางานเครื่องมือเบื้องต้นเล่มนี้งานเครื่องมือ
อาจารย์ครับ
ครับ
อ่าที่อาจารย์บอกว่าท่องปฏิญาณนี้ให้ส่งแบบไหนครับอาจารย์ส่งแบบคลิปหรือส่งแบบเสียง
เออส่งคลิปครับ
คลิปแบบเปิดกล้องอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ส่งโอเคครับ
ใช่ ใช่นายก็ท่องมาก็ส่งมา <laughs> ส่งคลิปมา
ส่ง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 ส่วนตัวได้ไหมอาจารย์
ไอ้ลาว
ผมผมก็อายครับเหมือนกัน
ส่วนตัวไม่ตรวจตรวจส่วนรวม เพื่อนได้รู้บ้างว่านายนี่หน้าตาเป็นยังไงเพื่อนยังไม่รู้จักเลย
โหอาจารย์ใจร้ายอ่ะ
นะส่งในกลุ่มไลน์นะครับส่งในกลุ่มไลน์
โอเคครับ
วิชาอื่นก็ตามตามเลือกกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำไงเอาที่มันได้กันคุณพยายามติดต่อครูผู้สอนถ้าคุณยังอยู่เฉยๆเสียเวลาไปหนึ่งปีแน่ๆนะครับและปีหนึ่งเนี่ยยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยโควิดมันมาซะก่อนไอ้รุ่นโควิดเนี่ยอันตรายที่สุดแล้วถ้าไม่มีอะไรก็วันนี้แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันศุกร์นะครับเก้าโมงครึ่งครับเดี๋ยวจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมให้เรานะครับแล้วก็จะสอนเกี่ยวกับเทคนิคอะไรหลายๆอย่างให้เรานะครับให้เราพยายามเข้ามาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครูสวัสดีครับสวัสดี
นักเรียนทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเอาเอาเอารักษาตัวรอดโอเคสวัสดี